ศาสตร์พระราชา ปรัชญาแห่งแผ่นดิน หลักการทรงงานข้อที่1ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน
ใจกันแตกเลยทำยังไงดีพี่ร่มเย็นเราต้องโดนดุแน่ๆเลย
มีอะไรกันเหรอหลานๆ
พวกเราทำใจกันแตกครับ แต่ไม่กล้าบอกคุณแม่ กลัวโดนดุครับ
ยายว่าหลานๆควรจะมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนะ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด และความซื่อสัตย์ยังเป็นหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ด้วย คนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมักจะประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้านะ เพราะจะได้รับความเชื่อถือความไว้วางใจจากผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่นลุงสันคนขับแท็กซี่เก็บกระเป๋าสตางค์ของผู้โดยสารที่ลืมไว้บนรถได้ ลุงสันรีบนำกระเป๋าสตางค์กลับมาส่งคืนให้เจ้าของ เจ้าของซาบซึ้งกับการกระทำของลุงสันจึงขอเบอร์โทรศัพท์ลุงสันไว้ เพราะเห็นว่าลุงสันเป็นคนซื่อสัตย์พร้อมจะสนับสนุนลุงด้วยการใช้บริการรถแท็กซี่ของลุง และบอกต่อเรื่องราวดีๆของลุงให้คนมาใช้บริการแท็กซี่ของลุงสัน
ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง การมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อผู้อื่น ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติแต่ความซื่อสัตย์ จะได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนมีเกียรติได้รับความไว้วางใจได้รับการยอมรับและเชื่อถือ
ถ้าคนไทยทุกคนได้ร่วมมือกันช่วยชาติ พัฒนาชาติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันแล้ว ประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้าอย่างมากจ้ะ
แสดงว่าคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันไม่เพียงสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแต่ยังสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและประเทศชาติด้วย
งั้นเราสองคนไปบอกคุณแม่กันเถอะเป็นสุข
<laughs> ดีมากร่มเย็นเป็นสุขตาภูมิใจในตัวพวกหลานจริงๆ <laughs>